อ้าวกรี๊ดกันเถอะพวกเรา
มีผู้เดียว
คนเป็นร้อยเป็นพัน มันมีเสียงตอบรับเสียงผู้เดียวนึงมันแม่กรี๊ดดังๆกันนิดหน่อยได้ไหม <laughs> แค่นี้ก็ภูมิใจอะ นานๆพี่หนิงจึงมีโอกาสมาไง
โอ้ยกูสิหักพี่นิ้งบอกไทย
น้องๆต้องสบายกันทุกคนแล้วนะ <laughs> ตามสบายทานข้าวกันมาหรือยัง
ยัง
ยังมาที่แตกมาก่อน
ว้าย โอ้ย ห้วยห้วย
ตาเรามองจังตาตาเราค่อยประสานมองมองกันอยู่นานเธอแต่ลังสบตาดูหุ่นเธอจะงามนักชวนให้เขาไปทายทักใจมันรักเธอเข้าแล้ว
โอ้ยเจ้าเป็นยังไง
กูเต้น
โอ้ย
เอาเอาเกิบออกโลดบ่
หูเมื่อแล้วหูเมื่อแล้ว
โอ้ย หาอยู่หากินสำลักเกือบดิตี
ว่าแม่นลักถอดออกย่านเลือดบ่เดินนึกไว้มันซัก
สักจะได้ผู้นึงเต้นนะ
เอาเต้นซะบ่เนี่ย
ว่ามันดิ้นไฟเว้ย
ลีลาการแสดงออกแต่ละคนเบิ่งกันนี่สเต็ปการเต้นของหนิงน่ะเนี่ย
บ่
ตกใจเว้ยหาผ้ามามัดหัวบางเลยคือสิคืออยู่ในหนังศิลามณีตะกี้แต่ว่า
เออ
เจ้ากาวิน
พูดล่ะ มันบ่แม่นดอกติ๊กหยังมันสิตายหิบแท้
ติ๊กหนิงหน่อง
บ่มีดอกเขามีแต่ติ๊กซิโร่
นั่นเขานี่เล่าเว้ย
บ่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 ขึ้นขึ้นยังไงหมู่เพิ่น
อิจฉาเขา
บ่อิจฉาดอก
มันอยากได้คือเขา
บ่อยากได้ดอกแนวนี่
แต่เบิ้งเสียไหน
บ่ข่อยเอาลงแล้วบ่มีบนเบิ่งดอกถ้าเจ้ายังไปไกลได้ผมนั่น
ผมมันอยู่หัวนี่แล้วมันบ่ไปหอดแปดริ้วหรอก
มาเราขึ้นหั่นโอ้ย เอา เสียดแห้งโพดอันนั้นมันยังบ่ขึ้นเบิ่ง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 สิหวีให้
หวีให้เพิ่นแน่อุปาดหวีแม่ โคตรพ่อโคตรแม่หวีมาแต่ทางไหนก็รอด เขียวว่ามันเขียวคาด
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอายังมีอยู่บ่
ร้องเพลงจบปั๊บมือกีตาร์โดดมาหนาวิธีมันสโลกีตาร์อยู่โอ้โห
เออ สโล เออ
มือคีย์บอร์ดก็อุ้มมันสโล
โง่สโลคีย์บอร์ดมือกลองก็หอบมาสโลเลย
หอบมันสิหอบมาไว้แล้วมันหลายหน่วยอ่ะ
บ่ได้บ่
มันก็นั่งตีอยู่หมองเก่ามันน่ะละโป๊ะถุงโป๊ะผู้เบิ่งสังหยาบหยาบจักดอกไม้จักพวงมาลัยเดไม่กันหอมแก้มกันเขาต้องกันโอ้ยจับมือซื่อๆก็ดีใจถอดเสียย้อนลงไปกันยากกันหายร่องมังเฮ้ย
เออ หยาบหยาบ เออ เฮ้ย เพิ่นบ่เอาดอกของเจ้าเจ็ดมือแล้วบ่ซัก
บ้าหาบอกเลยทุย
จักมือสั่น
สิบสองหมื่นป่ะ
ก็ผู้ล่ะโอ้
ยัง
ยากซ่าผู้ล้นห้องเพ่งก็ได้
เฮฟวี่
เฮฟวี่เฮฟวี่พูดผู้บ่เหือบ่แห้งแน่ห้องได้เครื่องเพ่งเท่านั้นเป็นลมล่ะ
ใจมักสยังเต้นมาได้ก็จับขั้นหัวตอดเงาคือกระป๋อมเนี่ยเขาเรียก
พระอยู่ไสเลย
คือนี่แหล้ว
เฮ้ยคือพระซื่อๆข่อยมันคนเลยนี่เป็นน้ำเจ้านี่ละ
นั่นที่ล่ะ
อย่ามาว่าข่อยเด้อเป็นน้ำเจ้าตัวจมแปดแปดมากเขาก็นึกว่าเป็นพระเขาก็เนี่ยมาใส่บาตร
หืม มันบ่ได้เกี่ยวกันจมดอก
เอ้าบ่จมจังไดเหรอ
มันว่าข่อยเปลี่ยนหน้ามันว่ะ
เอาแล้วเจ้าได้เปลี่ยนบ่ล่ะ
ก็บ่ได้เปลี่ยนเลยเว้ย
บ่เปลี่ยนเขาสิว่า
เฮ้ยจากหัวมันแล้วมันว่าข่อยเป็นเจ้ามันว่าเจ้าเป็นข่อย
เนี่ยมาบ่บอกเขาเว้ย
เจ้านี่ก็โพดเรือดอก
โพดหยัง
เฮ้ยเห็นยังก็ขายหน้าหมูหน้าพวกน้ำพร้อม
จะไปขายเฮ็ดหยัง
บ่อายเขาบ่ล่ะ
อายไผ
ย่างเฮือนอยู่แต่หัวค่ำบุ่น
เอาย่างก็สิอายเบิ่งเนี่ย
เนาะ
เฮ้ยอยากออกมาแห้งแท้เดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงพิณแห่งแขลดออกมาโลด
เขามาตัวข่อยมักพิน
อืม
ก็หูอยู่มักก็เบิ่งบ่เบิ่งจับ
พินมรดกพ่อแม่เฮาเนาะ
นั่นตัว
ก็บ่นรกสุคนนั่นล่ะฮะเจ้าของบ่เบิ่งเจ้าของเนี่ย
เบิ่งให้หยัง
เฮ้ยหัวเหลี่ยมภาพภาพอยู่นั่น
เอา
เดี๋ยวมึงผมน่ะบ่มีพ่อเซ็น อุ้ย
ตีตีตายแต่ผู้อื่น
เออมันจะของ
ไม่ยัง
บัดเจ้าของว่าสันว่ามันนางสั้นหัวเขาหัวบ่น่ะ
เออ
โอ้ยเห็นว่าเขาก็บ่ปานนี่หรอกเว้ย
แม่นบ่เหรอ
นั่น
โอ้ยเขาเคยปานนี่เขาผูกคอตายแล้ว
นี่ผู้พ่อตาย
โอ้ถึงงอนต่อแล้ว โอ้ย
เครียดอีหยังตกลงกันบ่ได้ที่จังสิไปผูกข้อลมจมข้อตาย
เบิ่งแนว
เออ
อย่าเถียงกันอย่าเถียงกันใสๆไม่ได้อยู่วัดเดียวกันบ่แห้งแล้วล่ะ
คือแม่เอา
ยังอีกคะเนี่ย
ไผสิเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปคือได้ผู้ผู้ผู้ใดแก่พรรษาก็กันผู้นั้นเป็นเจ้าอาวาสนะ
เออ
แม้เวลาอยู่เฮาก็จะอยู่กุฏเดียวเกิดบ่พอใจกันบีบคอกันตายฆ่าพาเลี้ยงอายพ่อออกไปออก
บ่แม่น เออ
อยู่กันคนละกุฏหาเน้นอุปถาคนละองค์ทางที่ดีทางที่ถือใจนะแบ่งเครื่องหมู่บ้านบิณฑบาตไปคนละคุม
เออ
คันยังหลงทีมกันทีมหนึงห่มเขียวทีมหนึงห่มเหลืองที่มันจังว่าหลงกัน
มันบ่แม่นพระ
เออมาพี่บ่แม่นพาเหลียวมาจะพูดมาคือๆอยู่วะ
มันคือพระซื่อๆ
ขอโทษนะ มันมันเจ้านี่บ่เนาะขี่มอเตอร์ไซค์บิณฑบาตอยู่บ่เท่านี่
อยู่ไสด้วยนี่
มอเตอร์ไซค์พาลมอยู่ข้อสะพานจะเห็นกางเกงยีนส่วนทั้งในมันเตรียมที่ไปเที่ยวทั้งคืนตาเตยเอิ้นนะ
เออสิไปเที่ยววัดเสมียนนาลี
ว่าสิเป็นบ้าอะไร
มันแต่เมียนาลี
มันจะไปวัดเสมียนนาลี
นี่เนี่ย เจ้านี่สำคัญแท้ๆจากบ้านมาสองมื้อลืมหมดทุกอย่าง
สำคัญตัว เขาบ่ได้ลืมเอามาอยู่บัตรประชาชน
ข่อยบัดว่าลืมบัตรประชาชน
ลืมหยังสั่น
ลืมลูกสาวข่อยที่
เอามีลูกสาวสมอง
ว่ามีแล้วเว้ย
หวัดดีครับพ่อเฒ่า
เอาหัวงอกก็มีห้าขวบมึงเอ้ย
ยังเบิ่งหาได้เป็นลูกเขยเออ
เฮ้ยตะกี้สั่งยังอยู่จังบ่จากเสียง
บ่ฮู้ว่ามีลูกสาวนี่ล่ะ
โอ้ยเขาลงหนังสือพิมพ์
บ่ได้อ่าน
ออกกันวิทยุ
บ่ได้ฟัง
มีฮอดในโทรทัศน์
บ่ได้เบิ่ง
พัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเครื่องบัดจอกบัดจีเซฟที่ขอกเซฟที่คาดไฟที่อ่อนหลอดน้อยบ่เปลืองไฟกันหลอดใหญ่เปลืองไฟบ่ต้องใส่เก็บไฟได้โดนตัวนั้นคือแบตเตอรี่ตุ้งทงลงทาไต่กบไต่เขียดหาปูหา
ยังอีกอ่ะ พอขนาดนี้ติด
เครื่อง
ปลาทุก
เครื่องเลย
ก่อสร้างมีบ่
ของอย่างเงี้ย
เด้อบัดนี้
เครื่องก่อสร้างมักแนวไหนปูพื้นแบบไหนออกเข้ามาหน้าเกรดเอถึงแทรกก็ได้
เข้ามาน่ะ เออ เออสุขภัณฑ์เด้
สู้กับซักโคกหรือนั่งย่อๆ
เอายังย่อก็ได้
เอาไม้ลำปอปั้นซะประหยัดดี
มีอยู่บ่ เออ
ไม้ลำปอปั้นลูกทุ่งแท้บ้านเฮาน้ำแก่กันแท้แล้วธุระเข้า
เออ
โอ้
บ้านโลด
มีหอกแท้
เออ
สังเกตย่ำฝนตกมาไม่ลำปอมันฟูอยู่น้ำแก่กันแท้กุดจีหนีตายอาศัยไปลำปอกอดลำอ้อมลำอ้อมก็เห็นแต้นที่ทีเล็กตูนที่ซอยมันยังมาซอยเดียวยังไปรวบร่วมกุดจีมาขัวผสมกันครับตักแตนจับกิริตอยู่
โอ้ยมัน
น้ำเต็มกันแท้ล้นกันแท้ไม่ได้แห่ห้าวขึ้นมาจะวานดึงมาเต็มเผา
แสบขึ้นอย่างตัว โอ้โหมีแต่ปลาไอ้ต้อย
มีแต่แต่กระปู
คือไหว
ข้าที่ทิมมาเสียดายข้าที่บายกระยันหนีบมือทุบแตกๆท่าบังลั่นไปใส่ปลาไหลเป้ยเต็มบัง
โอ้ยแม่นแนวโหดเนี่ย
เต็มบังพอรอ
<laughs> มีแต่ปลาไหลล้วนๆเลย
เท่ว่ามีแต่งูปลาตายของกันเล่ๆอยู่มันเข้าไปในหันใดยังไงวะ
เขาก้อนวะ
มันเข่าก้อนปลาไหล น้ำคอนลงบาดเขาก็ไปขวดบวกต้องลองลงบาดเอาเงียบไปใส่ดักกบปุ้ย
บ่ได้กินเลย
มากระดอกกระเดียดแนนพ่อรอไหม
โอ้ยกบเขาเลี้ยงซะละวะจังหลายปานนี้
เทออกมาล่างขี้ตมมาเบิ่งรักมีแต่ขี้ข้างข้าง
เอ้า
ห่วย
บ่ได้กินอีก
สมพรบ่เต็ม
มันบ่มีแนวกินจักอย่างตัวกูบอกมานี่แม่
บ่แล้วบ่มีแต่แนวเบียร์หมดเลยมันจะได้กินไปสอนมันจังได้กินไหม
เออเอา
สอนในแมงดาน้อยมาแกงเท่าน้อยไม่สมมันกอดไปสมหนีตายอลอมแล้วแต่เล็กแต่เล็ก
เออ
แต่กินมีกินแบบเบิดเนี่ยเดียวละวาดว่าแล้วว่า
พอกินแรงอยู่
มัน
มันบ่ได้หลายได้น้อย
เรื่องอะไรก่อนอะไรเออ
เออ
แหน่น้อยเดียว
เออว่า
พูดมาย่ำสิแล้วเลี้ยง
ไปใส่
หาแนวหาตืมกันแนวสั่นขึ้นโคกคุณ
เออไปยังเนี่ย
หาเก็บผักเลยล่ะ
พักยังน่ะ
เก็บเห็ดเอาหมดเลยผักยังเอาหมดเลยดอกกระจอกกระเจียวหมดแล้วฟานปุบปุบตีจะเอาหมด
ดอกกระเจียว จักรจันทร์เด้
นั่นแหละคือของแซ่บอีสาน
เห็ด เออ
ได้หมดเห็ดแดงเห็ดแถดเห็ดท่าเห็ดนาเลนาขาวเห็ดนามุมนาเมาเห็ดตาไข่เห็ดนาโงกเอาหมดทุกอย่างทุกอย่าง
เออ เออโอ้ยสุดแนวเลย
ไล่หอดแง่
มันเรื่องอะไรก็เอ้ย
คุดแง่พ้นบอกจะมันมีเปียวที่มันแล่นออกเปียวน้ำคุบโดดหัวขมอมของในปุ่มเล็บเมี่ยวเสียทีออกบ้านอะไรกำข้อยังบ่ว่างอยู่
โอ้ได้พอดี
เสียมายัดเข้าห้องมันเป็นข้องูซะถิ่มไว้มือ
บ่ไหว เออบ่ได้กินอีก
ไอ้เจ้าพาลูกไปอยู่ไสจังมา
ไม่ต้องมาถามกู
เอาบ่ถามเจ้าสิไปถามผู้ใดสั่น
คนเดียวหัวเสียนะมึงแล้วโลดวะ
วายบ่ทันได้เสียนั่นเด้เรียกมงมงนู่นเลย
โอ้ยอารมณ์เสีย
ถามลูกเจ้าก็ได้สันลานาง พาลูกไปอยู่ไสจังมาเรา
พอผ้า
เออพ่อพาไปอยู่ไสจังมาก็
ไปอยู่เวียงจันทน์ค่ะ
อยู่เวียงจันทร์
ห่วย
เป็นสาวเวียงจันทร์ไปแล้ว
ห่วยเฮาผู้บ่าวเมืองไทยจีบสาวเวียงจันทร์ซะเพียงสัน
เออจีบซะ
ถามข่าวเบิ่งนอก
ถามข่าวมึงด้วย
เออถามซอยกันถามซอยกัน น้ำโขง ไหลลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตกัน อายมาเว้าฮักสาวเวียงจันทร์จนความสัมพันธ์ฮักกันดูดดื่มอายยังบ่ลืมเวียงจันทร์เวียงใจ อุ้มอายแน่สาวเวียงจันทร์เอ้ย อายแน่สาวเวียงจันทร์เอ้ยกันเวียงจันทร์บ่ห่างก็วางน้องให้แก่ไปคนสวยพี่นี่เอ้ยคนงามอายนี่เอ้ย
น้ำโขง ไหลหลังเบิ่งสองฝั่งเป็นแดนเขตขันอายบ่เว้าฮักสาวเวียงจันทน์อายเอ่ยจำนั้นฮักมันจริงจังน้องยังคอยหวังอายกลับเวียงทอง อายอย่าลืมสาวเวียงจันทน์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญสักน้อยคนสวยน้องนี่เอ่ยคนงามน้องนี่เอ่ย
โอ้หนอ สาวลาวเวียงเอ่ยอ้ายบ่เคยฮักสาวบ้านใดถึงอ้ายสิอยู่ถิ่นแคว้นแดนไกลอ้ายเป็นคนไทยหัวใจฮักจริงน้องอย่าประวิงยานอ้ายหลอกลวง ไอ้แน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยตุ้มไอ้แน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยคนเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอ้ายนี่เอ่ย
ยานลง คำชายจะหลอกลวงให้สาวลาวอกตรอมดอกไม้บ้านป่าอายคว้ามาดอมเมื่อสิ้นกลิ่นหอมจะพานึกนายกลัวพ่อนุ่มไทยหักน้องบ่จริง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทร์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญจากกันหน่อยคนสวยน้องนี่เอ้ยคนงามน้องนี่เอ้ย
ข้ามโขง ลงเรือหันมองท่าเดือทุกเมื่อใจหายต้องจำพลากจากน้องเพียงกายอ้ายสุดอะไรหัวใจไหวหวั่นโปรดจงคอยวันอ้ายกลับเวียงทอง ตุ้มอ้ายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยตุ้มอ้ายแน่สาวเวียงจันทน์เอ่ยคนเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องให้แก่ไผคนสวยพี่นี่เอ่ยคนงามอ้ายนี่เอ่ย
น้ำโขง ไหลเอื่อยไหลลงไปเรื่อยบอกกลับคืนหวนเพราะยังนึกหวั่นใจอ้ายเรรวนพอดอกลำดวนจงหวนขึ้นมาอยากไหลน้ำตาเหมือนลำน้ำโขง อายอย่าลืมสาวลาวเวียงจันทร์แม่น้ำโขงความกันบ่สำคัญจากกันหน่อยคนสวยน้องนี่เอ้ยคนงามน้องนี่เอ้ย
คิดฮอดน้องนี่บ้านอยู่เวียงจันทน์แม่น้ำโขงมาคันเห็นกันปีละเทือคิดถึงน้องเดคิดถึงเจ้าเด
โอ้ยเห็นแล้วก็เงึด
เงืดหยังจอย
เงึดคนฟ้อนถอยหลังเป็น
เอาเขาบ่ได้ฟ้อนเด้
บ่เป็นเจ้า
ไผ
เท่านี้น้อง
อันนี้น้องฟ้อนถอยหลังบ่
ห่วยบ่นะ
คือหัดเฮ็ดเป็นไว้แท้
บ่ได้หัดได้ล่ะเหตุการณ์มันบังคับแล้ว
ครับจังได๋
เพื่อความปลอดภัยในตัวเจ้าของบ่ถอยก็บ่ได้ผู้พ้องห่วงลูกคือกันกับปลาโดห่วงลูกนี่
เอาปลาโดนี่ห่วงลูกบ่
เออสมพอลักษณะเราคือปลาโดนตินี่
เป็นจังได๋
หัวสวยปุรุษอยู่
อ๋อคือปลาโด
เอาเบิ่งทั้งข้างมันคือปลาปึ้งแต่
หวยปลาปึงตั้งแต่หูดำ
สังเกตแต่หูติ
อืม
อุ้ยอวยหนามาแหงคือปลาสวายบัดนี้
แน่พันเดียวกัน
เฮ้ยปัญญางไปแหงคือแมวน้ำ
หวยพันห่วงลูกอีก <laughs> อันเป็นจังไดผู้ว่าเมืองไทยสี่หาคนนี่
ก็ไคอยู่ค่ะ
<laughs> แล้วว่าข่อยไข่อยู่
เย้ เจ๊เขาโคเจ้าของไว้เลย
ค่อยถามเราเว้ย
ถามก็หมายถึงสี่ห้าคนมันเฉพาะเจ้าจงเจ้าของผู้เดียวอย่าใจแคบไหลเพื่อมูเพื่อพวกน้ำแน่
เขาปั่นกันอยู่บ่แนวนี่
เขาเป็นสาวเป็นนางผู้ใดเห็นก็จะว่าอยากถามตัวนั้นสิหวงหาที่แตกยัง
เอา
แบ่งเวลากันเข้าไปถามเพียงผู้หญิงผู้เดียวคือกันกับปลาอยู่น้ำปลาเพื่อนปลาตู
เออ
คันแหผู้ใดมันผู้นั้นเอาไปผู้บ่มันก็ถือเป็นพี่เป็นน้องร่วมบ้านกันบ่ดีหรือ
เออยุติธรรมดีเนาะเออแม่ยิ่งมีผู้เดียวถือซะว่าปลาอยู่น้ำปลาโตปลาโต
ปลาเพื่อนปลาตู
บ่
มันมาเป็นปลาโตปลาตู
เอา
สู้ต่ำต้นไม้ไปติเปเอเลดปะนังการ์ตูนนี่ล่ะ
ข้าคอยไปถามก่อนเด้อ
เออ
หากคอยตกลงก็ได้คอยไปเลยเด้
บ่ไปก็นั่งเลี้ยงยุ่งอยู่นี่ล่ะ
เป็นจังไดพี่นบ
เท่าโพดค่ะ
เป็นตาจะกายเด้อเจ้ามันนาจืดหนี
หนีไปใส่
เขาอู้ป้าผุ
รอดอกความเนาะ
ไปรอหาสิแตกไฟต่ำมันแล้วรถน่ะนะ
สร้างบ้านสร้างเฮือนให้เราอยู่หมองสิได้บุญเป็นจ้อย
มามีเงิน
มีความคิดความอ่านในเปียงคันบ่มีเงินข่อยสิเป็นผู้ลงทุนดอก
เออ
แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็น
ผู้ได้เสียหายเจ้า
เอาไงท่านแล้ว
เอาเอาไงเป็นสร้างบ่
หัวหน้ารับเหมาก่อสร้างต้น
ตี
บ่สังเกตปากเราหรือนั่น
ปากเป็นยังไง
ผสมปูนต้องมาสิได้ใส่หม้อย่างที่จะปากต้น
เฮ็ดตั้งไหน
อมไข่อมไข่เอารถต้อง
บ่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 ขอบ่เอาบ้านปูนดอกอีตนปากเราเอาบ้านไม้ซะ
ไม่ก็เฮ็ดเป็น
ไม้สักทรงไทย
ได้หมด
บัวขวมบัวไงเสาสิบสองต้น
ได้หมด เสาต้นเดียวทั้งถนัด
สาวตัวเดียวโอ้ยเท่าตาตีบ
สอง
มันสารพระพุ่มเนี่ยน่ะ
ก็บ่เลี้ยงสารพระพุ่มตัวละบ่เดี๋ยวนี้
เอาบ่ล่ะพี่
ดีตัวบ่ก็ปิก็ปิดตีใส่ไม้หน้าสามซักไว้หั่นนั่น
บ้าอันนั้นพี่จะแหกตัว
พี่จะหน้าพี่หนิงเด้อ บ่มักนิสัยเท่านี้อีกแล้วกู
แม่หยังแม่หยังกูเฮ็ดหยังบ่มักนิสัยกู
มาหัวขวนกันวะนี่แม่
หัวอยู่ไส
อยู่นี่
มึงได้ยินบ่
มืองุมปาก แล้วก็สั่นเยาะเย้ยกันต้น
มึงบ่ได้ยินจะเว้าที่
เป็นผู้ชายบ่สปอร์ตหัวหาที่แตกยังปนาว่าหัวซื่อๆตัวกระเป๋าหัวสง่าผ้าเผยไปได้กันตัวกันยันเห็นเห็นปากคู่กุ้มหัวใจขาดค่าก้นคู่เดียง พี่จะหน้าพี่หนิงดู
ตาตีบโพดค่ะ
ไปเอาพักตะกงดีตาขึ้นซะ เนาะ
สมน้ำหน้าได้จะไปว่าพ่อเขาหลาย
แม่น
เอาหนีเถอะแม่มายืนยังแงะยังอยู่นี่โอ้ยผัวอีร้อยเอ้ย หนีไปอยู่บ้านเสาเดียวพุ่นล่ะขับรถผ่านไปสิซื้อพวงมาลัยไปฝากดอก บีบแกแต่เป็ดเป็ดหาเทียละแม่นเด้อเฮ็ดหยังมาพากันลงทุนฉี่ที่ฉี่ตัง ตึกแหว่าโยนปุ่มมาสิได้สีแตก เบิ่งเสียได้เบิ่ง หลีกทางบักจันเจ้ามัน เป็นจังได๋ล่ะพี่จอยคือวัยรุ่นบ่
คืออยู่ค่ะ
ได้ยินอยู่เด้อ
แต่ว่าวัยรุ่นหัวงอก
ไป ไปวัยรุ่นไปย้อมผมลงทุนแน่ไป
วัยรุ่นใหญ่
เออ
ไปหาย้อนปุ่มแถวโกสุมสารคามพุ่น
แมน
บ่ได้สแตกดอกแถวนี่เจ้าน่ะนะ
เออ
เฒ่าจนหัวงอกหัวขาวนั่น
แมน
บ่เป็นมาแมนแมนอยู่นี่นี่ก็ได้
เจ้าน้ำ
เขาไล่หนีสองเที่ยมาวนมาเวียนอยู่นี่แหม
ถ้าเก็บกาก
ปวดอ่ะ มาสั่งหยาบสั่งมึนเหมือนนี่คนแม่เนาะ
หามันเสร็จมันเลย
เฒ่าจนหัวงอกบ่งอกตั้งหัวนี่หนวดก็งอกพร้อม
สร้าง
คิ้วก็งอก
ธรรมดา
พี่นบพี่นบยังมาสั่งว่าอายเด็กหน่อยเขาแท้ เฒ่าพ่อตายบ่แห้งหรอก
บอก
หนี
เสียงเบิงสละหาฟุก
พี่นบพี่หนิงไง หยาบมึนเหมือนเนี่ยมาสั่งมันนุ่งเขียวห่มเขียวเข้าป้าไปเป็นพระฤาษีเบิ่นไปไปไป
ห่วย หุ่มเขียวเดี๋ยวมีมีแมสซี่ไปใส่บาตรอยู่บ่ล่ะ
มาใส่อีพอเพิ่นที
เฮ็ดจังได๋สิได้กิน
กินมากไหมมันขี้เขียวก็ขี้แมงบง
ไหว
หนีผู้เฒ่าทั้งหลาย ปล่อยผู้บ่าวก็สิคุยกันนี่นั่นล่ะ จะไปซ่าผู้เฒ่าหัวงอกพี่พี่แท็กพี่จังผมดำดี
ผมกะดำอยู่ค่ะ แต่คางหังยาวโพด
ไป ไปถากข้างออกไปผิดแท็ก ไป ไม่ยังเรา
เอาสิเสยผม
บ่นึกว่ามันซัก
เอาซักแกในมาดเสยผมตัวนี่แม่
คือมาดแนวนี้
มาดไว้รุ่นเว้ย
เออ
มาดแพ้มันมันอย่าว่ากัน
แมน
ทางหาอยู่หากินน่ะ
ถูกต้อง
หลีกทางไอ้ช้างมัน
บ่
เอองัวตกรถบัดอ่ะ ตาไคร้ผูกไทยบ่ดีซะแล้วล่ะ ตั้งแต่แล้วโซเฟอร์ก็บ่ได้รับผิดชอบอย่างนี้แหละเศร้าเบายัดของหูก็ขับรถเฮ้ย บ่ฮอดตลาดนัดดอก
มันเป็นงัวตกรถได้เด้อเนี่ย
เจ้าบ่ได้ยินเสียงห้องสิ
ได้ยินเสียงข่อยเนี่ย
เป็นบ้าที่มาห้องเสียงงัว
เอาทรงภาษาหลักให้ผู้สาวเนี่ย
ผู้สาวสามารถสิฟังรู้เรื่อง
รู้เรื่องครับเพียงแต่แต่เบียงเสียงมาต้องมันได้เขาเข้าใจในความหมายรถ
ง่ายเถอะบอก
อืม
ง่ายไปนั่นแหละ
ดีเนาะ
ดี
อาสันตะเบงซะ
เออได้ได้ได้
อย่าตะเบงแห้งเลยล่ะ
มันเป็นหยัง
มันจะออกผิดทาง
ออกไปทางจังไหน
ขั้นที่ตะเบงอีหลีหาเนี่ยมาหัดขากางเกงไว้ก่อน
เออเอามาหัดซอยกัน
ซอยกันเนี่ยซอยกันเนี่ย
เออเอามา เออ
โอ้ยแนวแนว
เอามา
หัดจังไหน
แนวหัดมาไม่มีแต่แนวตรง
เออตรงก็ได้เฮ็ดคือรถมาลำปางนั่น
ตรงก็ได้
เออ
เอาเอาถือไว้
เอาให้คอยถือไว้เห็นหยัง
ปิดถ่ายรายการ
เออ
พี่ไทยรายการนี่ยัง
ไม่แจ้ง
เออไม่แกล้ง
ไม่แกล้งนี่ยัง
แจ้งก้น
เออ
เอา
แกล้งเฮ็ด
แกล้งเห็นหยัง
เอ้าเจ้าสิตะเบงบ่แม่นเหรอ
โอ้ย ภาคเหยียบยางไว้เหรอ
แหม่
ว่าไปทั่วทีบทั่วแดนนี่ไหม
โทษทีมันเลย
แต่เบงมันเขาบ่ออกเด้อ
ก็มันออกเจ้าก็สิว่าปั้นพื้นนะบอกให้จะได้สั่นนี่เจ้าสิหาไปน้ำขั้นหัวมันสิถึงน้ำมาจับมันสิบ่ซ้ำก็เคียดน้องไม้ไว้เหนือ
โอ้ไปถึงพุทธพื้นหาหมองเอา
ป้องกันไว้ห้ามเกิดผิดพลาด
เกิดผิดพลาดมากกับเมียนเอาซุ่มเจ้านั่นน่ะ
โอ้ให้หมูอยากนำ
ห่วยจมมาใส่ข้างคู่คุณน่ะ
เออ
หนี
โอ้ยหูแล้วหูแล้วสัน คนจือศาสตร์ได้หรอกพี่น้องเกิดปีหยังเอา
ปีสรู้ครับ
นั่นแม่ลิงงัวบีบีอันพี่กุลเกิดปีหยัง
ปีวอกค่ะ
โอ้ยไปเมื่ออย่าไปจีบไปเสียเวลางัวกับลิงบ่ได้กระดอกไปเมื่อ
เอาก็พอดีตัวลิงกับขี้งัวพอดีตัวนี่ไหม
พอดีแล้วจะบอกเอง
แม่นของข่อยเลยเว้ย
แม่นจังไหนงัวกินหญ้าลิงกินบักไม้คนละทีบ
ฮะ
ขี่งัวไปเลยแม่งัวกินหญ้าหลอดใต้ห่มไม้มึงปีนขึ้นกกไม้ไปกินบักไม้เสยเนี่ย
เอาลิงสิขึ้นของไม้เขากับผ้าแลนลงทงหุ่นที่
แล่นไปหยัง
เอาแลนนี่จากก็ไม่เลยเว้ยมาซัวแท้
เอา
ผ้าซักกันยงแห้งๆแกแต่มันกอดข้อแน่นติ๊กตัวไหนไหม
เออ
มันจะไปไหนเสียว้า
โอ้ยงัวมันลำลำคาญแล้วงัวขยงขยงก็เต้นหนีแหละลิง
กะซังพอหลังอุ่นเก่าได้เลยเนี่ย
เออสันเอา
ได้ดีหมดละ
ไป
ดีทางไอ้ช้างมัน
เออ
หนาใหญ่โพดค่ะ
ไปไปถากหน้าให้ช่างมันหน่อย
ลิงจะได้มาสั่งหักหัวก็ดอกก็เดี๋ยวเสีย
จังว่าวานที่ผู้บ่าวเมืองไทยเหลือแต่เท่าฝ่อบ้านอยู่สี่หาคนเขาบ่สนจักเม็ดมดแล้วล่ะนางเอ้ย
บอกบ่เสือ เป็นไงว่าเป็นแล้ว